ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะทำคลิปหรือว่าหลายช่องน่าจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับนั่นก็คือตั๋วเลือกตัว Awaken หรือว่า Transcended นะครับซึ่งเอาจริงๆคำตอบมันก็มีไม่กี่คำตอบเป็นคำตอบซ้ำๆแล้วผมก็ยังเชื่อว่าคนก็ยังจะถามกันซ้ำๆอยู่นั่นแหละว่าจะเลือกตัวไหนดีเลือกตัวไหนดีเชื่อดิเดี๋ยวพอวันที่25นะ คนก็จะโพสต์กันในกลุ่มว่าเลือกตัวไหนดีครับพี่เลือกตัวไหนดีครับพี่ทั้งที่เอาจริงป้าตัวเลือกมันมีน้อยมากนะครับตัวที่มันเก่งๆมีน้อยมาก แอดกันทำไปแล้ว Sonic Alex ทำไปแล้ว Beast Mode Free to Play หรือว่าช่องต่างๆทำไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาย้ำให้ทีแล้วกันเผื่อใครที่ไม่ได้ดูช่องอื่นหรือว่าใครที่ไม่ได้ติดตามช่องต่างชาติอะไรเงี้ย ก็ตัวเลือกนะครับที่มีให้เลือกก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับซึ่งเอาจริงๆเดี๋ยวจะย้ำให้สั้นๆแบบสรุปให้สั้นๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณเป็นมือใหม่ เลยนะ มันก็จะมีไม่กี่ตัวที่มันเป็นตัวฟรีแล้วก็เล่นได้ดีแบบใช้ one time เล่นได้ก็อย่างเช่นแบบ Moon Knight กับ Doc Ock เนี่ยเป็นตัวที่ดีมากถึง Doc Ock จะไม่ได้เป็น meta ขนาดนั้นแล้วแต่สำหรับผู้เล่นใหม่มันก็ยังเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเกียร์ธาตุอะไรเงี้ย Human Torch ก็ยังจะเล่นได้ดีอยู่ Silk ถ้าเกิดคุณมียูนิฟอร์มเติมก็เลือกมาได้แต่ว่าใครมันจะบ้ามียูนิฟอร์มเติมแล้วไม่ขึ้น Awaken เนาะ ส่วน Sif กับ Medusa นะครับก็เป็น sup ที่ดีมากๆเลย ถ้าเกิดจะให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งอะผมแนะนำให้เลือก Sif นะถ้าเกิดคุณยังไม่มี Sif นะซื้อยูนิฟอร์มไปด้วยเพราะว่า Medusa จริงๆมันมีประโยชน์หรือว่ามันน่าเลือกขึ้นมาเพราะว่าการมาถึงของ Black Bolt นะครับซึ่งเอาจริงๆ Medusa เนี่ยไม่ใช่ sup ที่ดีที่สุดของ Black Bolt ด้วยซ้ำไม่ใช่ sup ที่ดีที่สุดอันดับ2ของ Black Bolt ด้วยซ้ำแม้แต่อันดับ3ก็ยังไม่ใช่นะครับมันแค่ sup Black Bolt ได้นึกออกไหม ถ้าเกิดใคร มี Sif แล้วอยากได้ตัว sup ก็เลือก Medusa มาก็ได้นะครับถ้าเกิดใครอยากได้ตัว damage อะไรเงี้ยก็ ถ้ายังไม่มี Moon Knight ผมให้เลือก Moon Knight ก่อนนะครับแล้วก็มาเป็น Doc Ock นะครับ Human Torch แล้วก็ Silk นะครับตัวที่เหลือเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าเกิดให้พูดตามตรงก็คือไม่น่าเลือกนะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไข Story Mode ซึ่งคุณสามารถดูได้ว่าคุณไม่มีตัวไหนในเงื่อนไข Story Mode ต่างๆเช่นถ้าเกิดคุณไม่มี Red Skull คุณก็เลือก Red Skull ไม่มีShadow Shell คุณก็เลือก Shadow Shell แล้วมันก็จะมีบางตัวที่อาจจะมีโอกาสได้ยูนิฟอร์มใหม่เร็วๆนี้เช่น Shadow Shell เพราะว่า ต่างชาติเขาลือกันนะครับอย่าเพิ่งเอาไปคิดว่ามันจะมานะผมแค่พูดเฉยๆพูดลอยๆเฉยๆหรือว่าแบบบางตัวก็จะมียูนิฟอร์มใหม่อะไรเงี้ยซึ่ง ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้น choice ให้ทีหนึ่งนะครับก็จะเป็น Moon Knight อยู่อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัว sup นะครับ Medusa แล้วก็ Sif นะครับแล้วก็เป็นตัว damage ที่มันยังพอทำ damage เล่นได้ดีอยู่ก็เป็น Doc Ock นะครับ Silk แล้วก็ Human Torch นะครับแล้วก็ตัวที่เหลือก็คือแล้วแต่สถานการณ์นะครับจะไม่ว่าจะเป็น Story Mode หรือว่าเป็นตัวที่คุณยังไม่มีเนี่ยก็ตามนี้นะ โอเคไหมไม่ต้องไปโพสต์ถามแล้วนะ มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยมันมีแบบเป็นตัวเลือกง่ายๆแบบไม่ง่ายคือแบบ กรุ๊ปมันน้อยมากคือแบบเข้าใจง่ายมากนะครับประมาณนี้แล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย